ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินครับ ก็ที่บ่อตกปลา VIP 999 นะครับ บ่อวินอมตะซิตี้นะครับ ก็ อยู่ในช่วงของการก่อกำแพงหินนะครับ กันดินสูงที่ 4 เมตรนะครับ ก็รวมรากฐานด้วยที่ 5 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเสริมด้วยเหล็ก DB นะครับ 20 มิลนะครับ ทุกระยะ 1 เมตรนะครับ ก็ ความหนาของรากฐานแล้วครับก็ที่ เมตร 20นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างหนานะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0837058515 นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงต้องนึกถึงงานช่างนุพัทยานะครับ เพื่อท่านใดที่กำลังมองหาช่างฝีมือดีๆนะครับ ก็นึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ติดต่อสอบถามจองคิวนะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 ครับช่างนุพัทยานะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ จนกว่างานจะเสร็จนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป คนทำหินนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ครับก็จะมาอัปเดตกันให้ดูนะครับ เรื่อยๆนะครับจนกว่างานจะเสร็จนะครับ ก็ค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็รวมราคาที่ 5 เมตรนะครับ มีเวลาประมาณ 5 เดือนครับก่อนปีใหม่นะครับ ก็ทางเจ้าของบ่อก็จะเปิดบ่อนะครับ แต่ตอนนี้ก็ปล่อยปลาแล้วนะครับ ลงไป 3 ตันฝ่านะครับ ลองทดลองน้ำดูก่อนนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 ครับ สวัสดีครับ